สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มาดูไส้กรองนะครับ น้ำมันเครื่องของ Honda นะครับ แท้หรือเทียมนะครับ อันตัวขวามือนะครับจะเป็นน้ำมันตัวกรองเก่านะครับ ที่เพิ่งถอดมานะครับ ยังอุ่นๆอยู่นะครับ ส่วนทางซ้ายที่สั่งมาจากทาง Shopee หรือ Lazada นะครับแล้วก็เราจะเทียบดูแล้วจะผ่าเครื่องกรองภายในนะครับ ว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไงนะครับ ว่าคุณสมบัติของการกรองดีไหมมีสปริงการน้ำมันย้อนไหลไหมนะครับ ไส้กรองมีกี่ชั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ผ่าให้ดูนะครับ ครับ ภายดูจากภายนอกก่อนนะครับ ก็มีรูเท่ากันนะครับแปดรูนะครับ ขนาดรูเท่ากันซีลยางก็เหมือนกันนะครับ แต่สีสกรีนนะครับ ทางขวามือนะครับที่อยู่ที่รถจะสีเข้มกว่า ทางซ้ายจะสีสกรีนกว่าแต่ก็ชัดเจนนะครับ อันนี้ดูจากภายในนะครับ เราเอานิ้วแหย่เข้าไปก็เป็นไส้กรองเต็มนะครับ แล้วก็ดูสีสันในการสกรีนนะครับ ดูจากการสกรีนนะครับ ก็เหมือนกันทั้งคู่ตัวอักษรเท่ากันนะครับ แค่สีเข้มต่างกันนะครับ ผู้ผลิตนะครับเบอร์สองก็ มาเฮลนะครับ สยามฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้ System Made in Thailand ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ไม่แตกต่างกัน ครับ เดี๋ยวเราทำการผ่าแนวตามยาวนี้นะครับ ผมก็จะนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ว่าจะออกไหม ครับ เราก็จะเห็นนะครับ นี่คุณภาพของเอ่อกรองน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ผ่าเสร็จแล้วนะตามแนวตั้งแล้วก็แนวขวางนะครับ เราก็จะเห็นตัวไส้กรอง ซึ่งกรองสิ่งสกปรกได้ดีมากนะครับเออลืมบอกไปขณะที่ถอดออกมานะครับ มีน้ำมันสะสมอยู่ในนี้เยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันน้ำมันไหลย้อนกลับ ฉะนั้นเวลาสตาร์ทรถเนี่ยก็สามารถที่จะใช้น้ำมันในกระบอกเอ่อกรองน้ำมันเครื่องขึ้นไปที่ห้องเครื่องได้เลยนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้คุณสมคุณภาพดี แต่จะบอกว่าเป็นของ โอ อี เอ็ม คุณ หรือว่าของแท้หรือของเทียบนี่ก็พูดยากนะครับ เพราะว่าดูจากสติ๊กเกอร์ดูจากสกรีนแล้วก็เออมันก็ดูไม่แตกต่างนะครับ ตัวกรองก็ไส้เต็มนะครับ ก็ขอจบคลิปกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ผ่าพิสูจน์นะครับว่าแท้เทียม โอ อี เอ็ม นะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ